คนนี้ก็หามือ
ฟังซี่เสียบย่างปิ้งรถ แก้ว
ที่ถึง มันแท่งสิมาเองบ่จัก แค่นี้เป็นแหด่างกันมาติดของเรา
ช่างไทยเพิ่นปลดไม้ครับ เพิ่นหว่านแหกวมต่อไม้ยลาบ
หลอกเอาเนาะ
<laughs> เอ้า คันบ่มีเหอะมีเหยาะมันก็บ่หมาน ก็บ่หมาน
พูดแล้วลอยอยู่นำเรือ
ปิ้งปลาตำแจ่วนี่ละนะครับ
เดี๋ยวข่อยบ่เมือนำ อัดคอรอ
หูบ่ขาย หูบ่ขายยางให้ดี
มีห้อยขาดไปที่แรกอะ
หูบ่ขายยางเกือบขาดซ้ำ
500 400 500 พอดี 400 420 บ่ ยางหน้ารถที่แตกกันไหม คือบ่เก็บขึ้นมานำ เออ จะดีจะหาทำอาหารมา
อ่ะ ผลงานมื้อนี้ครับ ถึงแม้ว่าสิบ่ถืกปลาหมู่ครับ แต่ว่าก็บ่ขาดแรงขาดง่ายครับ บ่ขาดแรงขาดง่าย อันนี้เป็นแนวแก้คาวใหญ่ไทยเพิ่น แนวแก้คาว นี่ละ เครื่องกระติกครับ เครื่องกระติก เครื่องกระติก กินบ่เบิดดอก กินบ่เบิด
มันบ่ขายง่ายเลยดอกนั่นแหละ
เครื่องกระติก เครื่องกระติก ปลาสดๆ จากเซบายครับ ปลาสร้อย ปลากุ่ม ปลาคูลาม ปลาอีไทยนี่แหละครับ
ปลาดำก็ปอกมันนะ
ปลาเรา
ไว ไวเลย ทีหลังเราจำไว้
บ่จำนะ แนวบ่จำ
นี่แหละตอก ปิ้งปลาสวรรค์ นั่น ตาขาวแล้ว
ปลาขาว มื้อนี้พรานเคสิก้อย
มันมาพอ มันมา มา ไปมองสามอย่าง
บ่มีแก้วเด้เนาะ อย่างเขาลืมเอามาติ แก้ว แต่เก่ามันอยู่ในกะลัง
บ่น่าจะมี บ่มีสิดำเลย
บ่น่าจะมี
เป็นหยังคือบ่มา
คือเป็นเครื่องมีอยู่เด่น ถึงก็เสียแก้ว เออ เอานี่แล้วจะลูกทุ่ง
ไปจักหน่อย
โอ้ย ปากมันถีบ ไม่ถีบไม่เลย ปากมันถีบเลย
ไปเห็นเขาสิแกล้งบ่ได้หมดน่ะ
โอ้ย มาหากินก็หากินเที่ยงโอ้ ตี 4 กว่าหรอก
โอ้ย หมอกิน มาหมอมาเรื่อยๆ เนาะ
บ่คิดว่าอันปานนั้นล่ะ พ่อกลับห้างหานอนนี่ล่ะตัว
เมื่อว่าท่านหอดพี่
โอเค
เห็นตัวเดียวบ่ คือบ่มีคูณบ่
ก็มีครูอยู่
ยามบักม่วงนี่ผ่านสุก แล้วยามบักให้เป็นหน่วยมันจังหลาย โอ้ บักยางหนึ่งเด้อ ยางสุกคือจัง
เห็นอยู่แล้ว
บักม่วงนี่ผ่าน
มันสิหลงมาจังใดล่ะเนาะตัวนี้เนาะ คิดว่ามันสิมาจากดงใหญ่นั่นล่ะ มันหากินมาเรื่อยๆ เรื่อยๆ แล้วบัดนี้มันก็บ่กลับมันสิมา
พากันมาหามดแดง
คันก้อยตกเสวะแล้ว
พากันมาหามดแดง ก้อยปลา
คันก้อยตกเส
เดี๋ยวต้องมาใส่ต้น ห้างสองห้าง ห้างน้อยละ ห้างหนึ่งข้างล่างบ่พอ สองห้าง สองห้าง ห้างใหญ่อยู่นี่
ขาดแล้ว
โอ้ย บักหลายเลย ห้างเดียวพอเลยเลยนี่
ก้อยคนนี่
ก้อยของแท้
สุกพร้อมกันกับปลาคน
ก้อย ก้อยคน
ของแท้ ของแท้
สุกพร้อมกัน
รู้เรื่อง
คนก็ก้อย ก้อยก็ก้อย คนก็สิก้อย
ฝากเนี่ย เต็มหนึ่ง ตัง
ก้อย ก้อยคน
เป็นไงเนาะ
ฮักบ่สิแล้วก็ก้อย
ก้อยกันก้อย
หยัง
นั่นนั่นนั่น เห็นแล้วน่ะ ข้างแก้ง พ่อข้างเดียวน่ะ
บ่ทันพ่อใช่ไหม
มันขาว
อยู่ไหนเนี่ย มันจะ
ของแซ่บเพิ่นบอกว่าจะหายากแหน่จักหน่อยครับ มดแดง ของแซ่บ
เศร้าอยากแล้วหั่น
เอาไปตรงเลยมั้งนี่ มันสิแตกอีก
บ่ได้
ขึ้นไม้ไผ่เลย ขึ้นไม้ไผ่เลยเท่ ให้ยายไทยถือไปก่อน เท่ขึ้นไปจับท่าแล้วก็จังอันนั้นเลย
ไปเลยแค่ที
เออ ยายไทยถือไปก่อน ได้ห้างนี่พอเลย พอเลย พอเลย เหยียบขึ้นไปเลย
แม่มันแตกออกมาเลย
เหยียบขึ้นไปเลย เออ เบนน้ำ กระโดดน้ำ อ่ะ เอาไป ไปเลยบัดนี้
เสียบคักอยู่ดอกก้อยมัน อ่ะ
พอเลย เออ พอแล้ว มา ไปบ่ ไปบ่ พอ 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 มา มา มา
เดี๋ยว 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 ที่หันมัน
คักคัก
นี่
<laughs>
ตัวนี้มันสิใหม่อีก ลื่นบ่อยู่
นะพี่ไปกินก้อยปลามาบ่หาซี่
หน่อยๆเข้มๆ
ไม่ได้กินก้อยปลา ถือว่าไม่ได้มาเป็น
เอาหัวขึ้นนี่บ่
มาที่บัดนี้แซ่บบัดนั้น เพราะว่าเขากินซ่าเขากินสวยเลย
ไปสองคนที่
สิบ่แซ่บไปใส่ได้ แซ่บ
ผมว่าสิมีบาด
เสียงไอ้จ้อย
เอาลองเบิ่งหามันดี
มีอยู่มีอยู่มีอยู่เสียงไอ้จอยมีบ่เดี๋ยว เอาเห็นมั้ย
หัดปรุงนัว
จำเจ้าเอา บ่มีเย็นบ่
ได้ไปได้
เสียบอยู่เสียบอยู่
แซ่บแซ่บ
มามามาเจ็บอยู่ปลาแดกน้ำปลาร้าหวานอยู่ เอาใส่มาน้ำปลาร้าสวด เอาปลา จะก้อยหน่อยละมาบ่นี่
โอ้ย เรื่องของเราก็แซ่บดอกเนาะ
เรื่องยังบ่เรื่องยังวะ
ไว้ แนวนั่นก็มีอยู่ แก่ข้าวป่านนี้
โอ้ข่อยคือ
เออปลาซีหน่อย
กินน้ำไปไหนวะ
กินน้ำเลยกินบ่ดีนะ
มันแรงใช่ไหม
ขึ้นไปทั้งโคกเข้าไปเฮา ผู้สิไปรับลูกก็ไปเมียบัดนี้
ท่านบ่ละตี
อืม
ท่านก็หันเอาให้มันทัน
มา
กัดกันนวด
ค่อยไปค่อยมารถเป็นขับไป
ฮะ
กันรถแม่นลอยเศร้ารถ
กันนวด
ด้วยเศร้าที่หลัง
เดี๋ยวสิมีสา วงสาอยู่สิบอก
ลอยเศร้าไว้ที่หลัง
มากินข้าวปลา
นี่ เสียข้าวหลายไป
เดี๋ยว
ว่า
ไปหยาให้ยุ่ง
มันมานำรถดำบ่
รถดำที่เป็นเศรษฐีมาก
เนี่ยไงเหนียวอยู่มือ
ใช่ปะ
เกียงมันล่ะในอันเนี่ยมาทั้งนอกกันดิ เดี๋ยวท่าน
กินไปก่อยเด้อ
มันตำ
ไป
เค้กอะไรดิ
ไก่
แกมาใส่หยาเนาะ
กูเบิ่งขึ้นมาไหม
ปืนนี้ยังแล้ว
บ่ได้กินเที่ยงเนาะ หมูประมาณติ
มันสิออกบ่ายประจักษ์ป่า
มันก็จังวันข้าวเดียวก็ถือเอาถือเอาเนาะ
ได้แพงบ่ว่าจังได๋กับเจ้าสมมื้อเช้า
อยู่นำกันเด้
บ่ได้เห็นกันบ่
เอาไปเจอคนเดียว
โอ้ยบ่ได้ให้พรกันกิน